รัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลยังมีอำนาจในการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อไปนะครับแม้ว่าสภาปฏิรูปแห่งชาติจะลงมติคัดค้านครับ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลยังมีอำนาจเดินหน้าเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ได้แม้ว่าเมื่อวานนี้สภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.จะลงมติด้วยเสียงข้างมากคัดค้านการเปิดสัมปทานตามข้อเสนอของคณะกรรมาธิการปฏิรูปพลังงาน แต่จะขอทบทวนและดูรายงานที่เป็นลายลักษณ์อักษรจากสปช.ก่อนนะครับหากรัฐบาลจะดำเนินการอย่างไรก็จะชี้แจงกลับไปยังสปช.สำหรับสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นกระทรวงพลังงานอยู่ระหว่างเปิดให้ผู้ที่สนใจยื่นคำขอสิทธิสำรวจและผลิตปิโตรเลียมในแปลงสำรวจต่างๆทางพื้นที่บนบกและในอ่าวไทยรวม ยี่สิบเก้า แปลงนะครับประกอบด้วยบนบก ยี่สิบสาม แปลงและในทะเลอ่าวไทย หก แปลงกำหนดยื่นคำขอภายในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ครับ